โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับเป็นราศีอะไร Scorpio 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 นะฮะชาวราศีพฤจิกนะครับผม ชาวราศีพิจิกนะครับมา Scorpio นะฮะชอบจริงๆเลยชาวราศีพิจิกนะผมรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกกับผมเนี่ยมีอะไรที่แบบลึกลับเร้นลับนะฮะชอบชอบ <laughs> ชอบเป็นการส่วนตัวไม่เกี่ยวอะไรกับคุณนะครับผมชาวราศีพิจิก อ้าวเกี่ยวนี่นะเพราะคุณคือชาวราศีพิจิก <laughs> มาชาวราศีพิจิกนะครับผมคู่ของคุณในอนาคต เป็นอีกหนึ่งราศีนะฮะที่ผมจะแถมให้นะครับผมเพราะว่าอะไรดีเพราะว่าเจอ North Node South Node นะครับราหู K2 นะครับผมบุกอยู่นะฮะ ราศี พิจิกตอนนี้นะครับ North South Node นะครับ South Node North Node นะฮะอยู่ในแกน26องศานะครับผมใครที่อยู่26องศาราศี พิจิกนะครับผม คุณกำลังโดนอิทธิพลนะฮะสำหรับตัวคุณเองและความสัมพันธ์ของคุณนะครับผม อ้าวมาคู่ของคุณใน อนาคตนะฮะชาวราศีพิจิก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 นะฮะโอเค <laughs> ชาวราศีพิจิกนะฮะคุณได้ Two of Pentacles นะครับผม Two of Pentacles โอเคผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณคู่ในอนาคตเนี่ยคุณจะเจอ ทางเลือกผมรู้สึกว่ามันจะมาพร้อมกันหลายๆคนนะฮะ2คนเป็นต้นไปหมอคะคนเดียวหนูก็แย่แล้วค่ะ2คนเลยครับ Two of Pentacles เป็นลักษณะที่คุณกำลังจัดการคุณกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเลือกในสถานการณ์นี้ยังไม่ได้เลือกนะครับเพื่อที่จะเลือก Two of Pentacles เนี่ยตัวเขากำลังรู้สึกว่าอยากจะจัดการโทษทีนะเมื่อกี้พูดเป็นตัวคุณตัวเขาคู่ของคุณในอนาคตเนี่ยกำลังเลือกกำลังจัดการกำลัง เขาเรียกอะไรมองหาหนทางแต่ว่ายังหาทางออกไม่ได้ยังจะต้องทำสิ่งนี้พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคนคนนั้นเขาเห็นตัวคุณแล้วเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาหาคุณแต่เขาก็ยังมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะแสดงออกน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับผม หรือเป็นลักษณะที่ตอนนี้ เขาไม่ได้ยุ่งกับใครหรอกเขาโสดมากๆเลยแต่ว่าเขาวุ่นเรื่องเงินไม่มีเงินไม่มีตังค์ว่างั้นเถอะ นะครับผมชาวราศีพิจิกผมรู้สึกว่าตัวคุณดิวอยู่กับคนที่ไม่มีตังค์ <laughs> ชาวราศีพิจิกนะครับเป็นลักษณะที่เขายุ่งอยู่กับบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์ก็อาจจะยุ่งอยู่กับเรื่องของการจัดการทรัพยากรของเขานั่นเองนะฮะพูดเป็นเล่นนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะถังแตกหรืออะไรอย่างนี้นะมันมีหลายส่วนที่ตัวเขาอาจจะหมายถึงเขากำลังบริหารจัดการพอร์ตเป็นล้านหลายล้านร้อยล้าน10ล้านหมื่นล้านอยู่นะครับผม ไม่ว่าพอร์ตนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ <laughs> เป็นหุ้นอะไรพวกนี้แล้วเป็นหุ้นหรือคริปโตตอนนี้นี่นะ <laughs> on the floor นะ on the floor นะครับผมอ่ะ Two of Pentacles เขาบริหารจัดการอะไรอยู่นะฮะ คุณอยากได้ท้าทายความสามารถเขานะฮะเข้าไป challenge เขาเลยนะเข้าไปท้าทายเข้าไปพบปะเขาเลยEight of Pentacles Two of Pentacles to Eight of Pentacles หมายถึง Ten of Pentacles นะฮะเขากำลังอยู่ในโหมดเรื่องของ การวางแผนอยู่นะฮะคนคนนี้นะ เขาอยู่ในโหมดการวางแผนเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณมันเป็นลักษณะที่คนคนนี้เนี่ยจะไม่ยอมบอกรักคุณหรือว่าทำอะไรให้คุณเลยถ้าเกิดเขารู้สึกไม่พร้อม คือเหมือนกับว่าบ้านต้องมีรถต้องมีหนี้ไม่มี หน้าตาหล่อเหลาอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าเขาพยายามเตรียมให้แบบ มันออกมาดีที่สุดอะนะครับผมแต่ผม คือ Scorpio นะผมบอกอย่างหนึ่งนะคนคนนี้คู่ของคุณในอนาคตเนี่ยค่อนข้างเป็น perfectionist แล้วคุณอาจจะต้องรอนะฮะอาจจะต้องรอและรอนานนะครับรอนานด้วยพลังงาน Eight of Pentacles เป็นลักษณะที่เขาหวังไว้ค่อนข้างสูงนะครับผมแต่การที่จะไปถึงจุดตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ง่ายอ่ะมันไม่ง่ายมันต้องทำเยอะอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีเวลาจะเสียกับคนคนนี้คู่คนนี้ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณไม่มีใคร <laughs> คุณว่างนะฮะรอได้นะไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับ นี่ไง พูดรวบไปแล้วเมื่อกี้ Two of Wands คุณควรเขาเรียกอะไรคุณควรมองหาโอกาสเผื่อใจส่วนอื่นไว้ด้วยเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยกว่าจะกลับตัวกว่าจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างนานนะครับผมหมอคะหมอสนับสนุนให้หนูอยู่ต่อหรือไปนะฮะลองไปถามคำถามกับพลังงานของจักรวาลท้ายคลิปหรือถ้าเกิดไม่อยากจะท้ายคลิปและอยากจะถามอะไรเยอะ มีรายละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยปรึกษาส่วนตัวนะครับผม add LINE หมอปอง MORPONG 999 นะครับผมโอเค ชาวราศีพิจิกนะฮะ มีคู่เมื่อ พร้อมหมายถึงวงเล็บ ตัง <laughs> โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นชาวราศีใดนะฮะชาวราศีใด ฟึบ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  ขอให้เป็น Gemini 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 ขอให้เป็น Gemini นะครับผมเห็นกันอยู่นะฮะนี่คือการสลับนะ Gemini จงขึ้นมาได้โปรดเถิด เฮ้ยไม่ใช่ Gemini <laughs> นี่เป็นพลังงาน Saturnians นะครับผมเป็นพลังงานของดาวเสาร์อ่ะ ต่อ Gemini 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 นะฮะ อะไรนะหมอเจมเจมนายนายอะไรนายนายนะ Gemini นะครับผมราศีเมถุน Gemini เร็วเร็ว Gemini ฟึบ Neptunus อ้าวโอเคไม่ใช่นะครับผมเฮ้ยมันเหมือนจะเป็นราศีเมถุนนะเนี่ย โอเค Gemini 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 โอเค ฮู้ขนลุกไม่ใช่ราศีนั้นนะครับผม Taurus นะฮะชาวราศี พฤษภ ราศีพฤษภนะครับผมมาดูคู่ของคุณในอนาคต ให้กุหลาบไปเลยครับ อึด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  เจมี่ไม่ใช่เจมี่ Taurus นะครับผมชาวราศีพฤษภนะฮะคู่ในอนาคตของคุณนะ คู่ใน อนาคตของคุณนะครับ